มันคือรถไฮเปอร์คาร์ที่ใช้เครื่องยนต์จาก เอ เอ็ม จี มันคือรถที่ใช้เรือนไมล์จากนาฬิกาสุดหรูอย่างปาเต็กฟิลิป มันคือรถที่มี signature ท่อสี่รูอยู่ตรงกลาง เอาละครับเพื่อนๆ วันนี้พิเศษมากๆ เพราะผมมากับสาวสวยหนึ่งคนครับอ่านี่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะ เป็นเพื่อนซิมแนนครับผม แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเฟิร์นนะคะ วันนี้เฟิร์นก็จะมาขายหอยค่ะ
<laughs> มาขายอาหารทะเล อ่ะ ขายอะไรบ้างวันนี้
คือร้านร้อยหอยจะเป็นหอยนางรม import จากสุราษฎร์นะคะ จะมีเริ่มต้นราคาตัวที่ หกสิบ บาท อันนี้ก็คือเป็นไซส์พอดีคำ
อืม ถูกมาก
ใช่ค่ะ แล้วอีกไซส์หนึ่งก็จะเป็นไซส์ล้นปาก เริ่มที่ตัว แปดสิบ บาท ถ้าเป็นเซตล้นปากเราจะมีโปรโมชั่น สิบ ตัว เจ็ดร้อยแปดสิบ อีกไซส์หนึ่งนะเป็นไซส์ใหญ่สุดชื่อว่าไซส์สำลักตัวละ หนึ่งร้อย บาทค่ะ
คือกินแล้วสำลักคอเลย
ก็ออกอะค่ะ
ใครสนใจนะก็ให้ติดต่อแม่ค้ามาได้ที่ Line หรือ ไอ จี Facebook ที่ขึ้นตามตรงนี้นะ
ใช่ค่ะ ก็อยากจะบอกนะว่าตอนนี้ทางร้านเราเปิดเมนูใหม่ ชื่อว่านางลมพุ่มเกาะ ก็คือจะเป็นเซตสามตัวนะคะ feel เหมือนแบบเรากิน fish and chips อยู่ที่อังกฤษอะไรอย่างเงี้ย
นี
ก็ถ้าสน่ใจก็ติดต่อได้นะคะ บอกเลยว่าน้ำจิ้มแซ่บแต่ว่าจะสู้แม่ค้าหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ก็ต้องลอง ดี เอ็ม มานะคะ
อ่าแล้วแม่ค้าโสดไหมครับ
ก็ถ้าอยากรู้ก็ add ร้อยหอยมาค่ะ ถ้ายอดค่อนข้างสูงก็จะบอกให้นะคะว่าโสดหรือไม่โสด
อ่าโอเคขอบคุณครับ ก่อนที่จะไปมันกันนะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดความมันของคลิปเราด้วยนะครับ โยสวัสดีเพื่อนๆผมโจนะครับและนี่คือรายการเล่าเรื่องสี่ล้อของ Pagani ถ้าเราพูดถึงตำนานของ Pagani เราก็ต้องย้อนเวลากลับไปปี หนึ่งเก้าห้าห้า วันที่ สิบ พฤศจิกายน ณ เมืองคาชิลา ประเทศอาร์เจนตินา เมื่อบุคคลในตำนานได้จูตีขึ้นมีนามว่าโอลาซิโอ Pagani และเด็กคนนี้ก็เกิดมาพร้อมพรสวรรค์เหมือนกับคาบดินสอปากกาออกจากท้องแม่เลยทีเดียว เขาเกิดมาพร้อมกับความฝันอันยิ่งใหญ่ ซึ่งไม่เหมือนกับคนอื่น อย่างตาเอนโซ เฟอร์รารี่ เฟอร์รูชิโอ แลมโบกินีอยากจะเกิดมาสร้างรถแข่งที่แรงที่สุดแต่ตาโอลาซิโอเกิดมาอยากสร้างรถที่สวยที่สุดในโลก แล้วถามว่าเขาเริ่มจากอะไร เขาก็ได้เริ่มเข้าวงการจากการวาดรถและสร้างขึ้นมาจากไม้ พอโอราซิโออายุครบ สิบ ขวบ เขาก็ได้ทำงานอยู่ที่บริษัทติโตอิสปานีซึ่งเป็นบริษัทดีไซน์อากาศยานต่างๆของกองทัพที่ใช้ไม้มาทำเป็นโมเดล เพื่อเสนอขายให้กับกองทัพอีกทีหนึ่ง เขาได้เรียนรู้ความลับต่างๆของการที่จะสร้างโครงสร้างรถโมเดลขึ้นมา เพื่อที่จะมาทำโมเดลเป็นของตัวเองพอเขาได้โครงสร้างโมเดลแล้วลำดับต่อไปคืออะไรครับการดีไซน์โอลาซิโอน้อยเลยเริ่มด้วยการหาหนังสือมาอ่านเพื่อศึกษาความรู้เพิ่มอย่าง เอฟ เอช เอ็ม ล้อเล่นนะครับเขาได้หาหนังสือการดีไซน์มาศึกษาอย่างจริงจังมากๆวันละ ยี่สิบห้า ชั่วโมง และนั่นไม่ใช่หนังสือแบบเดียวที่เขาอ่าน ยังมีหนังสือที่ชื่อว่า The Selection of Reader's Digest ที่เขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับงาน Masterpiece และปรัชญาของ Leonardo da Vinci ขอบคุณเพื่อนๆที่สอนภาษาสเปนผมนะ แล้วเขาก็ได้ค้นพบว่าการที่จะสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งแค่สวยไม่พอแต่ต้องใช้งานได้จริงๆด้วยประจวบเหมาะเจาะมากกับตอนนั้นเขาอายุได้สิบสี่ขวบพอดีและเขาได้รับของขวัญวันเกิดเป็นเครื่องยนต์ยุค ห้าสิบ จากรถจักรยานยนต์ แซเทเลเวล แต่เครื่องที่เขาได้มามันไม่ได้เครื่องที่สมบูรณ์เครื่องเนี่ยมันพังเละเทะอ้าวแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรเพราะโอราซิโอน้อยได้เรียนเทคนิคการสร้างเครื่องยนต์มาตั้งเยอะฉะนั้นทฤษฎีมาแน่นแล้วถึงเวลาลงมือปฏิบัติครับผมลุงโอราซิโอเลยได้โชว์ฝีมือการซ่อมเครื่องยนต์เองทั้งหมดยังไม่พอเขาได้โชว์การสร้างรถมอเตอร์ไซค์เป็นของตัวเองด้วยมือของเขาทั้งถังน้ำมันทั้งท่อทั้งปั้นทั้งตัดทั้งดัดเองทั้งหมดมันมีหน้าตาเหมือนกับมอเตอร์ครอสในสมัยนี้เรียกว่าผลงานชิ้นนั้นเนี่ยเป็นการแจ้งเกิดกับฝีมือเขาแบบสุดๆผู้คนต่างตกตะลึงว่าเฮ้ยไอเด็กนี่มันเป็นใครวะทำไมมันทำได้ขนาดนี้และในที่สุดปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง เขาก็ได้ทำความฝันของเขาสำเร็จเป็นครั้งแรกโดยการสร้างและดีไซน์รถยนต์ขึ้นมาเองและด้วยความโชคดีของเขาหลายๆอย่างเมื่อมีบริษัทยักษ์ใหญ่ใจดีมองมาเห็นอย่างมาเดลเพลเต้ได้เสนอวัสดุพลาสติกและไฟเบอร์กลาสสำหรับตัวรถและเขาได้เจอกับรถ Renault Dauphine ที่สุสานรถตัวรถนั้นเละเครื่องพังไปหมดซึ่งถ้าใครหลายๆคนมองอาจจะมองว่าไอ้รถคันนี้มันไร้ค่ามากๆแต่ไม่ใช่ในสายตาโอราซิโอเพราะเขามองว่าเจ้ารถคันนี้เนี่ยมันเหมาะสมมากๆกับการที่เขาจะไปสร้างรถขึ้นมาใหม่นั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาสร้างเจ้าจูนบักกี้สำเร็จภายใน ห้า เดือนเท่านั้นมันถูกพ่นด้วยสีแดงและยังจดทะเบียนเรียบร้อยพร้อมขับบนถนนที่คาซิลาผ่านไปอีกสองปีเขาก็ได้สร้างบ้านพักหรือที่ตาโอราซิโอเรียกว่าโรงงานเล็กๆไกลจากบ้านเกิดของเขาถึง สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเพื่อเข้าเรียนมหาวิทยาลัยแถวนั้นชีวิตของเขาวัยเรียนก็เหมือนพวกเราครับตื่นนอนเช้าไปเรียนคลาสแวะกินข้าวกับเพื่อนตกเย็นนัดเพื่อนเตะบอลแวะนั่งร้านชิลแล้วก็นอนแค่ไม่มีอินเทอร์เน็ตกับ iPhone ของสตีฟ จ็อบส์แต่พอตาแกเรียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆแกก็ค้นพบว่าความรู้ที่เขาอยากได้มันไม่มีในห้องเรียนและเขาต้องเสียเวลาไปอย่างเปล่าประโยชน์ถึงห้าปีเต็มๆในรอบรั้วมหาลัยตาแกเลยตัดสินใจ
จะออกจากโรงเรียนไปเลย ไม่เรียนหนังสือแล้ว
เพื่อมาเดินตามความฝันของเขาตาแกจึงได้มุ่งมั่นไปในทางที่แกชอบนั่นคือค้นคว้าและดีไซน์รถด้วยตัวเองพอแกออกจากมหาลัยปุ๊บแกก็เริ่มหางานทำปั๊บแต่งานแรกที่เขาทำมันไม่ได้เกี่ยวกับการสร้างรถยนต์เลยเพราะงานแรกของเขาก็คือผลิตเก้าอี้สาธารณะให้กับเมืองที่เขาอยู่แต่แกก็ยังไม่วายแกก็ยังเอาเวลาว่างไปแอบสร้างรถบ้านแบบคาราแวนโดยพื้นฐานจากรถเชฟโรเลตพร้อมกับตั้งชื่อว่าอัลพายมาขายให้กับผู้คนชีวิตตาก็เหมือนจะไม่มีอะไรตื่นเต้นเรียบง่ายจนกระทั่งในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า เขาได้สร้างรถแข่งฟอร์มูล่าสอง มันเป็นรถที่เขาใช้เวลากว่า ห้าพัน ชั่วโมงในการสร้างเจ้าฟอร์มูล่าสองคันนี้ พร้อมกับเปิดตัวสู่หน้าสื่อมวลชนกว่า สามร้อย คน และขายให้กับแชมป์ฟอร์มูล่าสองที่มีชื่อว่าออกัสติน เบมอนเต้ที่เขาบอกว่าแค่ผมเห็นครั้งแรกเนี่ย โอ้โห มันโดนใจจอร์จมากๆ ผมต้องเซ็นสัญญาซื้อทันที เจ้าฟอร์มูล่าสองคันนี้ได้สร้างชื่อด้วยการเข้าเส้นชัยเป็นลำดับที่หนึ่งในสนามลาสปารากาสออโตโดรมชื่อเสียงของตาโอราซิโอเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ จนเขาได้รับจดหมายจากเฟอร์รุชิโอ ลัมโบกินีเพื่อที่จะเสนองานให้กับเขามาดีไซน์รถ แอล เอ็ม ศูนย์ศูนย์สอง หรือ เอส ยู วี คันแรกของ Lamborghini ใครยังไม่ได้ดูประวัติของ Lamborghini เดือดดาลมาก และในช่วงนั้นเองเนี่ยตาแกก็เพิ่งจะแต่งงานพอดี เขาก็เลยตัดสินใจครั้งใหญ่ในชีวิต โดยการขายกิจการทั้งหมด และเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลจากอาร์เจนตินาไปอิตาลีพร้อมกับภรรยาของเขา เพื่อเริ่มต้นชีวิตบทใหม่ เมื่อเขาเดินทางไปถึงโรงงานปุ๊บทาง Lamborghini ก็ได้ยกเลิกการผลิตปั๊บอ้าวถ้าเพื่อนๆได้ดูประวัติ Lamborghini ไปแล้วเนี่ยจะรู้ว่าลุงเฟอร์รูชิโอเนี่ยแกก็ถูกทางกองทัพอิตาลียกเลิกสัญญาที่จะให้ดีไซน์รถถังรุ่นนี้ออกมาเหมือนกันมันก็เลยเป็นทอดๆว่าลุงโดนยกเลิกไปแล้ว คนดีไซน์เพิ่งมาถึงก็ไม่มีงานทำแกก็ไม่ต้องการจ้างกลับมาที่เรื่องของเรากันต่อ พอรู้ดังนั้นนั่นทำให้ตาโอรูชิโอถึงกับขึ้น และบอกว่านี่ลุงให้ผมข้ามน้ำข้ามทะเลมาโรงงานก็ขายไปแล้วเมียก็เพิ่งแต่งแล้วมายกเลิกงานผมแบบนี้ไม่ได้ พูดไปอารมณ์ยิ่งขึ้น ตาก็ยกมือขึ้นมาหนึ่งข้าง และก็อีกข้างหนึ่งพนมมือขอร้องว่าช่วยเห็นใจตาหน่อยเถอะลุงเฟอรูชิโอก็ไม่ใช่คนใจร้ายใจดำเห็นดังนั้นลุงก็เห็นใจเขาอุตส่าห์มาใช่ไหมลุงก็เลยให้ตาเนี่ยมาทำงานในแผนก body รถตาโอรูชิโอก็ตอบตกลงเพราะคิดว่าถึงจะไม่ได้ดีไซน์รถแต่อย่างน้อยก็ได้ทำงานในบริษัทที่ตัวเองชอบแล้ววะเมื่อตาเริ่มงานได้เพียงวันแรกเท่านั้นก็พบกับความจริงว่า Lamborghini เนี่ยยังใช้วัสดุแบบเดิมๆที่มีน้ำหนักหนักกว่าวัสดุที่เขาจะใช้นั่นคืออะไรครับคาร์บอนไฟเบอร์ซึ่งเขาก็ได้เสนอไอเดียนี้ให้กับลุงเฟอรูชิโอเรียบร้อยว่ามันทั้งเบากว่าดีกว่าแข็งแรงกว่านี่คือวัสดุแห่งอนาคตเลยนะครับลุงแต่ลุงตอบว่าไงรู้ไหมครับคาร์บอนคาร์บอนอะไรเนี่ยไม่รู้จักวัสดุในโรงงานเยอะแยะนักข่าวก็เยอะแยะจะไม่รู้จักได้ยังไงด้วยความที่ตาโอราซิโอยังไม่มีเครดิตสร้างรถมาแค่คันสองคันจะมาสอนเจ้าของบริษัทยักษ์ใหญ่ที่สร้างรถแข่งมาเป็นร้อยคันไม่ได้แต่ด้วยความหัวดื้อเพราะอยากจะพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาเนี่ยคิดถูกถึงขนาดที่ว่าตาเนี่ยตัดสินใจลงทุนและซื้อเครื่อง autoclave หรือเครื่องที่สามารถอัดคาร์บอนไฟเบอร์เข้าด้วยกันเพื่อมาสร้างเองให้ Lamborghini เห็นเลยและรถที่เขาและทีมวิศวกรของ Lambo ช่วยกันสร้างออกมาคันแรกนั่นก็คือ Lamborghini Countach Evolution มันคือคุณทัชที่ใช้วัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งคันเบากว่าคุณทัชรุ่นธรรมดาเกือบ ห้าร้อย กิโลกรัม ซึ่งการที่รถซุปเปอร์คาร์น้ำหนักเบาลงแค่ ร้อย กิโลกรัมก็มีผลมากแล้ว แต่นี่เบาลงถึง ห้าร้อย กิโลกรัม นั่นทำให้เจ้ารถคันนี้ประสบความสำเร็จอย่างมากในการทดสอบทุกแบบอัตราเร่งเขาดีขึ้น การเข้าโค้งดีขึ้น แรงม้าต่อน้ำหนักมันมากขึ้น นั่นทำให้การทดสอบของเจ้ารถคันนี้เหมือนเป็นรถคนละคันประหนึ่งกับการค้นพบแนวทางของ Lamborghini เลยทีเดียว แต่ด้วยต้นทุนของการผลิตที่ค่อนข้างแพงมากๆในยุคนั้นมันจึงไม่สามารถสร้างมาเพื่อขายคนธรรมดาได้ ทีนี้ตาทำยังไง ก็ไม่ยากตาก็ซื้อเองแม่มเลย ด้วยราคาประมาณ ห้าแสน เหรียญหรือ สิบห้าจุดสี่ ล้านบาทไปไม่นาน เขาก็ได้รับมอบหมายอีกครั้งหนึ่ง นั่นก็คือการสร้างรถรุ่น แอล สามสิบ แต่มันก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จแต่อย่างใด จนตาเนี่ยเริ่มที่จะเบื่อ เขาคิดว่าทำไมรถที่เขาสร้างไม่ได้วางขายจริงสักคัน ตาเขาก็เริ่มน้อยใจหัวหน้าไม่ยอมให้ผลงานออกมาขาย แล้วเขาทำไงต่อครับ ตาประกาศลาออกพร้อมกับเอาเครื่องออโต้เคลฟของเขามาด้วย เมื่อตาโอราซิโอไม่พอใจ Lamborghini ทำไงครับ เขาก็ไปหาคู่แข่งคือ Ferrari ในปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง เขาไม่ได้ทำรถถนนให้ Ferrari แต่อย่างใด แต่เขาทำ part ให้กับทีมแข่งฟอร์มูล่าวันตาเนี่ยได้ทำทั้งตัว body รถทั้งตัวถังที่ใช้วัสดุที่เขาถนัดนั่นก็คือคาร์บอนไฟเบอร์ที่ใช้เครื่องออโต้เคลฟที่เขายกมาจาก Lamborghini และเขาได้สร้างตัวถังให้กับรถอินดี้คาร์อีกหลายๆคัน รวมถึงมอเตอร์ไซค์อย่างอพริเลียด้วยความทะเยอทะยานอยากมากบวกกับความสามารถในตัวแกที่พุ่งพรูแบบสุดๆ แกก็เริ่มมองเห็นอนาคตว่าการเป็นวิศวกรออกแบบให้บริษัทยักษ์ใหญ่มันก็ดีนะ แต่ถ้าเราขึ้นไปเป็นเจ้าของบริษัทเลยเนี่ยมันจะดีกว่าไหมตาโอราซิโอรู้ดีว่าหนทางสำหรับ no name ที่ไม่มีใครรู้จักแล้วอยู่ดีไปเปิดบริษัทขายรถ performance สูงๆเนี่ยใครจะซื้อ แต่ระหว่างที่แกทำงานไป แกก็ได้ความรู้และเทคนิคเกี่ยวกับการทำคาร์บอนไฟเบอร์และเรื่องของแอโรไดนามิกมากขึ้นเรื่อยๆ พร้อมกับความคิดที่จะทำตามความฝันวัยเด็กก็แวะเวียนกลับเข้ามาในหัวแกเรื่อยๆ เช่นกัน จนแกทนไม่ไหวตัดสินใจลาออกอีกรอบหนึ่ง พร้อมก่อตั้งบริษัทตัวเองในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ใช้ชื่อว่า Pagani Automobili เอส พี เอ เขาได้เริ่มสร้างรถในฝันของเขาในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง โดยการใช้คาร์บอนไฟเบอร์ให้มากที่สุด และพอเขาได้ตัวรถในฝันแล้ว เขาก็คิดว่า เอ๊ะจะใช้เครื่องจากไหนดีนะ ตัวเขาเองก็สร้างเครื่องยนต์ไม่เป็นซะด้วย และการที่จะสร้างเครื่องยนต์มาใหม่สักตัวเนี่ยมันใช้เงินมหาศาลและไม่รู้ว่าสร้างออกมา มันจะใช้ได้หรือเปล่า คิดไปคิดมาเขาก็นึกถึงสำนักแต่งรถชื่อดัง ถ้าเราพูดถึงสำนักนี้ต้องนึกถึง Mercedes-Benz นั่นก็คือ เอ เอ็ม จี ไม่รอช้าตาโอราซิโอเลยได้ยกหูโทรศัพท์โทรไปหา เอ เอ็ม จี Department ฮัลโหลเออ เอ เอ็ม จี เนี่ยผมขอเครื่องที่แรงที่สุดโหดที่สุดที่คุณเคยทำมาหน่อยครับ เอ เอ็ม จี ได้ยินดังนั้นจึงตอบกลับไปว่าจัดให้ ซึ่งถือว่าเป็นโชคดีมากๆ เพราะว่านะตอนนั้นเอง เอ เอ็ม จี เนี่ยกำลังซุ่มพัฒนาเครื่องยนต์บล็อกใหญ่สุด เพื่อจะไปใส่ใน Benz เอส หกร้อย รุ่นโลงศพ หรือรหัส ดับเบิลยู หนึ่ หนึ่งสี่ศูนย์ พอตาได้เครื่องจาก เอ็ม จี มาปุ๊บ ตาแกก็ใช้ระยะเวลาในการร่วมพัฒนารถยนต์ทั้งหมด เจ็ด ปี จนในที่สุดรอบ สาม ในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า รถในฝันของตาโอราซิโอก็ได้จุติขึ้น พร้อมกับเปิดตัวต่อชาวโลกที่งานเจนีวามอเตอร์โชว์ เจ้านี่มีนามว่า Pagani Zonda ซี สิบสอง ปู โดยค่าตัวเริ่มต้นที่ สี่สิบห้า ล้านบาท มันจึงเป็นรถสปอร์ตที่ราคาสูงกว่า Lamborghini หรือ Ferrari ชื่อของมันมาจากสายลมของอาร์เจนตินาบ้านเกิดเขาเอง ซึ่งณตอนนั้นถือว่าตาเนี่ยเป็น no name ไม่มีใครรู้จักต่อชาวโลก แต่พอตาเปิดตัวพร้อมกับรถที่โหดที่สุดณตอนนั้นทำให้คนอยู่ในงานต้องตะลึง และทำให้เขามีชื่อเสียงมากขึ้นทันที เจ้า ซี สิบสอง ใช้เครื่องจักร เอ เอ็ม จี หก ลิตร วี สิบสอง ที่รีดแรงม้าได้ สี่ร้อยห้าสิบ ตัว และแรงบิดที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร และด้วยวัสดุคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งคันทำให้เจ้าคันนี้น้ำหนักมันเบามาก หนักแค่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ กิโลกรัมเท่านั้น มันเลยทำศูนย์ถึงร้อยได้ใน สี่ วินาที พร้อมกับเร่งจากศูนย์ไป หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแค่ เก้าจุดเจ็ด วินาทีเท่านั้น ด้วยเจ้า ซี สิบสอง เนี่ยถูกผลิตออกมาแค่ ห้า คัน นั่นทำให้มันเป็นหนึ่งใน Pagani ที่หายากที่สุดในโลกไปโดยปริยาย เพื่อนๆคงจะเห็นว่าเจ้า ซี สิบสอง เนี่ยทั้งเท่ทั้งแรงทั้งดุถามว่ามันจะดีกว่านี้ได้ไหมคำตอบก็คือได้สิครับ ทุกคนก็คงจะรู้นะว่าถ้ามีตัว S มาต่อท้ายอะไรก็ตาม มันจะทำให้ของสิ่งนั้นดีขึ้นกว่ารุ่นธรรมดาอยู่เสมอ เหมือนกับ iPhone เอ็กซ์ เอส ไม่รอช้าตาโอราซิโอเลยได้ปล่อย zonda รุ่นปรับปรุงใหม่นั่นก็คือ ซี สิบสอง เอส มันมาพร้อมกับเครื่องที่ใหญ่ขึ้นกลายเป็น เจ็ด ลิตร ถูกสร้างและจูนโดย เอ เอ็ม จี มันรีดแรงม้าได้ ห้าร้อยห้าสิบ ตัวพร้อมกับทำศูนย์ถึงร้อยได้ใน สามจุดเจ็ด วินาทีเท่านั้น และศูนย์ถึงร้อยหกสิบ ใน เจ็ด วิถ้วน และพุ่งทะยานไปที่ top speed สามร้อยสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวตาโอราซิโอได้ค้นพบว่าเจ้า zonda นี่เป็นรถที่ดีที่สุดที่เขาเคยผลิตมา เขาก็เลยตัดสินใจใช้ตัวถังเดิม และออกโฉมที่ถูกปรับปรุงใหม่มาทุกปี อย่างในปี สองพันสอง แกออกรุ่น ซี สิบสอง เอส เจ็ดจุดสาม ปี สองพันสาม ก็ออกตัว Roadster ปี สองพันสี่ ก็ปล่อย Monza ปี สองพันห้า ปล่อย Zonda F และตัว Roadster ในปี สองพันหก ปีถัดมาก็ออกอีกรุ่นคือ Track Focus Zonda R และยังมีรุ่นพิเศษอีกมากมายอย่าง Zonda Cinque ที่ถูกผลิตมาแค่ ห้า คัน Zonda Tricolor ที่ถูกผลิตมาแค่ สาม คัน และยังมีอีก สาม รุ่นนั่นก็คือ Zonda Uno Zonda เอช เอช Zonda Absolute Evo ถึงตรงนี้เพื่อนๆอาจจะมึนกับชื่อแล้ว ผมก็มึนเหมือนกัน แต่มันยังมีรุ่นพิเศษกว่านี้อีกใส่ไข่อีก สอง ฟอง เป็น zonda คันสุดท้ายที่ถูกผลิตออกมาในปี สองพันสิบเจ็ด นั่นก็คือ Zonda เอช พี Barchetta สร้างมาเพื่อครบรอบวันเกิด หกสิบ ปีของผู้ก่อตั้งอย่างตาโอราซิโอ มันทำแรงม้าได้ แปดร้อย ตัวและทำความเร็วสูงสุดมากกว่า สามร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และนี่ยังไม่รวมรุ่นพิเศษอีก สิบหก รุ่นที่สร้างมาคันเดียวต่อรุ่นเท่านั้น ส่วนอีก สิบหก รุ่นนั้นก็คือล้อเล่นนะครับ ไปดูกันเอาเอง ที่ว่ามาทั้งหมดเหมือนจะเยอะแล้วใช่ไหมแต่ตาโอราซิโอไม่หยุดยั้งแค่นั้น เพราะย้อนกลับไปในปี สองพันสิบสอง แกก็ได้เปิดตัวอัลบั้มใหม่ นั่นก็คือ Pagani huayra ปู ให้เพื่อนๆเดาว่า huayra มาจากอะไร มันก็มาจากสายลมเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้มันมาจากชื่อเทพเจ้าสายลม huayra ฮาทาแห่งอเมริกาใต้ และรอบนี้ได้ใช้เครื่องจักร เอ เอ็ม จี ที่ถูกพัฒนาเพื่อเจ้ารถคันนี้โดยเฉพาะ แต่เขาได้ขับรถไปหัวหิน เพราะว่าหัวหินเป็นถิ่นมีหอย ฉะนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากกินหอยนางรมสดๆ หรือจะทอดอย่าลืมร้านร้อยหอยนะขอบคุณครับ แกก็ได้แปะหอยคู่บนเครื่อง วี สิบสอง หก ลิตรทำให้มันรีดแรงม้าได้เป็น เจ็ดร้อยสามสิบ ตัวกับแรงบิดมหาศาลที่ หนึ่งพัน นิวตันเมตร มันสามารถทำแรง G ตอนออกตัวได้ที่ หนึ่งจุดหกหก G ซึ่งถ้าเพื่อนๆนึกภาพไม่ออก ลองนึกภาพตอนที่เรานั่งเครื่องบินโดยสารตอนเขา take off แรง G เขาอยู่แค่ ศูนย์จุดสี่ G แต่เจ้านี่มันมากกว่าเครื่องบิน take off ถึง สี่ เท่า โดยน้ำหนักที่มากขึ้น ร้อย โลกลายเป็น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ กิโลกรัมบวกกับเครื่องที่แรงขึ้น มันทำศูนย์ หนึ่งร้อย ได้ใน สองจุดแปด วินาทีเท่านั้น พร้อมกับทำความเร็วสูงสุดที่ สามร้อยแปดสิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถ้าเราขับเจ้า huayra คันนี้ที่ top speed มันจะใช้เวลาวิ่งผ่านสนามบอลขนาดไซส์มาตรฐานทั้งสนามเนี่ยใช้เวลาแค่ หนึ่ง วินาทีเท่านั้น และมันยังมี Active Aerodynamic ที่สามารถเปลี่ยนค่าได้ตามการขับขี่ และมันสามารถรับรู้ได้ด้วยกล่อง อี ซี ยู ที่จับ traction ของแต่ละล้อ เพื่อปรับ path ให้สร้าง downforce ที่จะกดรถให้นิ่งที่สุด รวมถึงเวลาเบรกวิ่งหลังของมันจะยกขึ้นมาเหมือนกับ flap บนปีกของเครื่องบินเพื่อช่วยในการลดความเร็ว หรือเอาง่ายๆนะครับ สมัยนี้ทุกคนอาจจะรู้จักกันในชื่อ Air Brake นั่นเอง และแน่นอนเพื่อนๆสามารถเป็นเจ้าของเจ้า huayra คันนี้ได้ที่ต่างประเทศในราคาแค่ แปดสิบ ล้านบาทเท่านั้น ถ้าเพื่อนๆซื้อกลับมาที่ประเทศไทยราคาจะกลายเป็น สองร้อยสี่สิบ ล้านบาทครับผมโอ้ยและสำหรับสาย hardcore ลง track ก็ไม่ต้องเสียใจไปครับ เพราะเขาก็ได้ปล่อย Track Focus Version ออกมาในปี สองพันสิบหก ที่งาน Geneva Motor Show มีชื่อว่า huayra บี ซี พร้อมกับปล่อยตัวเปิดประทุนออกมาด้วย ที่น้ำหนักของมันถูกลดไป หนึ่งร้อยสามสิบสอง กิโลกรัมเหลือแค่ หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด โลเท่านั้น ซึ่งถ้าเพื่อนๆไม่เห็นภาพว่าจะลดหน้าตาแบบนี้มันน้ำหนักเบาขนาดไหน ก็น้ำหนักพอๆกับ Honda Jazz ยังไงล่ะครับ และหนึ่งความลับที่ทำให้เขาทำน้ำหนักได้เบาขนาดนี้ เป็นเพราะวัสดุใหม่ที่ชื่อว่า Carbon Triad ที่ทาง Pagani เคลมไว้ว่ามันเบากว่าเดิม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์และทั้งเหนียวทั้งแข็งแรงกว่าคาร์บอนไฟเบอร์ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์มันยังไล่เบาจากที่เจ้า บี ซี คันนี้ใช้เกียร์แบบ Single Clutch เจ็ด Speed และถามว่าทำไมรถใหม่ขนาดนี้ถึงไม่ใช้เกียร์ Dual Clutch นั่นเป็นเพราะว่าเกียร์ Single Clutch มันมีน้ำหนักเบากว่า Dual Clutch ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว เจ้า บี ซี มันมีแรงม้าถึง เจ็ด ร้อยห้าสิบห้า ตัว พร้อมกับแรงบิดที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นิวตันเมตร แต่ด้วยตัว Roadster บี ซี ที่หนักกว่า มันเลยมีแรงม้าที่มากกว่ากลายเป็น แปดร้อย ตัวเลยทีเดียว มันยังมาพร้อมกับท่อใหม่วัสดุไทเทเนียมที่เสียงของมันคำรามกระหึ่มกว่าเดิมไม่เชื่อฟังครับ แต่น่าเสียดายมากที่เจ้านี่ถูกจำกัดการผลิตทั่วโลกแค่ ยี่สิบ คันเท่านั้นน้อยมากๆ แต่ก็เป็นตามประสาไฮเปอร์คาร์เหมือนกับลุงโคนิเซกทำเพื่อนยังไม่ได้ดูจบคลิปนี้ไปดูได้ และแน่นอนลุงโอลาซิโอไม่เคยทำให้ผิดหวัง ตอนแรกเปิดตัว zonda กับรุ่นพิเศษอีกรวมกัน สามสิบ กว่ารุ่น huayra เปิดตัวมาไม่น้อยหน้าเหมือนกันเพราะแกได้ปล่อยรุ่นพิเศษรัวๆอย่าง Carbon Edition White Edition La Monza Lisa เจ็ดสามศูนย์ เอส Da Vinci Elmola และ Hermes Edition ที่หนังและภายในถูกดีไซน์โดย Hermes เรียกว่าพิเศษโคตรๆและค่าตัวคันนี้แว่วๆมาว่าประมาณ สองร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท ที่ยังไม่รวมภาษีนำเข้า เพราะถ้ารวมแล้วเจ้ารถคันนี้จะมีราคาทะลุ หกร้อย ล้านบาทเป็นที่เรียบร้อยปูมเป็นไงบ้างครับเพื่อนสำหรับหนึ่งในไฮเปอร์คาร์ระดับโลกของโลกเรานะเออมันมีกี่โลกมันก็มีโลกเดียวแหละนะด้วยความที่แกเนี่ยไม่ยอมแพ้แม้ต้องจากบ้านเกิดมาไกลและหมั่นหาความรู้นอกห้องเรียนเพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าไม่ว่าตาแกเนี่ยจะไปฝึกงานที่ไหนทำงานบริษัทไหนเนี่ยตาแกจะพยายามซึมซับความลับของแต่ละบริษัทตั้งแต่ตอนสิบขวบที่บริษัททำโมเดลรถจากไม้ตาแกก็เรียนรู้วิชา craft ไม้ออกมาไปลาโบกินี่ก็ไปซึมซับความรู้ของเขามาทำงานกับเฟอร์รี่แกก็ได้ความรู้เพิ่มไปอีกจนในที่สุดตาแกก็ได้สร้างรถเป็นของตัวเองและประสบความสำเร็จถึงทุกวันนี้และเพื่อนๆล่ะครับคิดว่ายังไงกับเรื่องราวของตาโอลาซิโอเทียบกับป๋าคริสเตียนวองโคนิเซกได้ไหมอ่าเพราะสองค่ายนี้ก็ถือว่าห้ำหั่นกันอยู่นะหรือว่าเพื่อนๆอาจจะชอบบุกติที่เราก็เล่าไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะถ้าใครดูครบสามตอนก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันนะครับว่าใครเจ๋งที่สุดในสายตาเพื่อนๆและคลิปต่อไปอยากให้พวกเราทำอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะแน่นอนที่สุดต้องขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ติดตามดูคลิปจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ